สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับช่วงรายการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear และคลิปนี้ผมมีเมาส์จาก Signo มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์สี่ Thunder เจ้าเมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ gaming ไร้สายในงบ หนึ่งพัน นะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวจะมาไล่กันเลย อย่างแรกเลยนะครับ เจ้าเมาส์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด สาม โหมด ก็จะมีสาย ยู เอส บี บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็จะเป็นไร้สาย สองจุดสี่ จี นะครับ รองรับปุ่มรอบๆตัวเมาส์เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ปุ่มเลย ในส่วนของไร้สายก็มีระยะสัญญาณไกลถึง สิบ เมตรนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีในตัวมาให้เลย ใช้งานแบบไร้สายได้ยาวนาน สี่สิบ ชั่วโมง ถ้าปิดไฟ อาร์ จี บี และ ยี่สิบ ชั่วโมงสำหรับการเปิดไฟ อาร์ จี บี ในส่วนของเวลาชาร์จก็ใช้เวลาราวๆ สี่ ชั่วโมงก็จะสามารถชาร์จเต็มได้ แล้วก็จะมีเป็นฐานตั้งสำหรับการวางเมาส์ชาร์จเมาส์ไปในตัวด้วย ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ก็จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ของ PixArt สามสามสองห้า สวิตช์คลิกของ Huano อายุการใช้งานราวๆ ยี่สิบ ล้านคลิก ก็คลิกไปเหอะ นิ้วแตก ยี่สิบ ล้านคลิก ยาวๆ มีไฟ อาร์ จี บี มาให้ในตัว สิบหกจุดแปด ล้านสี มีโหมดปรับไฟให้อีก สิบ โหมด ดี พี ไอ ปรับต่ำสุด หนึ่งร้อย จนไปถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ Polling Rate ก็ Standard นะ ก็ถึง หนึ่งพัน Polling Rate ส่วนใครที่เป็นสาย macro ก็ยังมีให้ สามารถโหลด driver มาปรับแต่งเพิ่มได้ ก็ปรับได้ตั้งแต่โหมดไฟยัน macro เอาเป็นว่าพร่ำมาขนาดนี้แล้วเรามาเริ่มดูตัวเมาส์จริงๆกันเลยดีกว่า อ๋อ มีแท่นชาร์จด้วย นี่แท่นชาร์จอันเล็กๆ สัมผัสแรกเนื้อผิวแบบเป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักเบาหวิวเลยทีเดียว เรื่องของไซส์ขนาดเนี่ยผมว่า อืม กลางๆแฮะ รูปทรง เท่าที่ผมดูผมให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ทรง balance เนาะ มันไม่ได้ทำ slope ทำอะไรมาสำหรับมือขวาโดยเฉพาะ จะสังเกตว่าซ้ายขวาของเมาส์ตัวนี้จะเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักเบานะ ผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างเบาเลยแหละ แต่ส่วนตัวผมชอบอะไรที่มันหนักๆหน่อย เวลาเหวี่ยงมันจะได้แบบมันๆมือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเสียบใช้งานจริง แล้วก็จะลองทดสอบในส่วนของ macro ด้วย ตรงนี้ก็ต้องโหลด driver เพิ่มนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวเราโหลด driver แล้วก็มา test กันดู โอเค ต่อเข้ากับคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ driver หน้าตาประมาณนี้ ในตัว driver ทำอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกกันเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของโหมดไฟ โหมดไฟเนี่ยก็จะปรับใน Effect Mode ได้อยู่ประมาณ สิบ โหมด แล้วก็สามารถปรับความสว่าง ปรับความเร็วของโหมดไฟก็ปรับตรงนี้ได้เลย ในส่วนของ Custom ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ปุ่มนะครับ ปุ่มบนตัวเมาส์สามารถปรับเปลี่ยนใส่ macro ใส่ฟังก์ชันอะไรอื่นๆ ก็สามารถที่จะปรับตั้งค่าได้ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของ ดี พี ไอ ก็จะมีโปรไฟล์มาให้ราวๆ หก โปรไฟล์นะครับ สามารถปรับละเอียดทีละนิดทีละนิดขึ้นมาจนถึง หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ ได้เลย แล้วก็ปรับ polling rate ปรับ pointer speed ปรับการตอบสนองของ looking mouse ก็ยังปรับได้นะ แล้วก็ในส่วนของ macro ครับ ในส่วนของ macro เนี่ยธรรมดาธรรมดาเลยก็คือเราสร้าง macro ขึ้นมาแล้วเราก็กด record นะครับ อัด delay ไปด้วยมันก็จะขึ้นว่า delay แล้วกดช้ากดเร็วก็จะขึ้นตรงนี้ และถ้าเราอยากจะเพิ่มฟังก์ชันเมาส์เราก็สามารถที่จะใส่เมาส์คลิก ใส่อ่าคลิกตรงลูกกิ้ง คลิกซ้ายคลิกขวา ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วผมก็แอบเห็นอะไรแปลกๆครับ ว่ามันสามารถที่จะตั้งค่าให้เมาส์เนี่ยมันขยับไปทางซ้าย ขยับไปทางขวา ขยับขึ้นขยับลงได้ด้วย ก็คือแบบเหมือนคุมแรงดีดปืนอ่ะ คือถ้าเรารู้ว่านัดต่อไปมันจะดีดไปทางขวา ดีดไปทางซ้าย แล้วก็กดปืนมาทางซ้าย กดปืนมาทางขวา อะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะมาปรับแต่งได้ แต่นี่ก็คือแบบโห advance สุดๆอะ แต่ก็เห็นไม่บ่อยครับที่เราจะเจอฟังก์ชันแบบนี้บน macro ในเมาส์ที่แบบราคาพันต้นๆ ก็จัดว่า macro เนี่ยมีลูกเล่นอะไรให้เราจัดเต็มเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปลอง test ในส่วนของการใช้งานกันบ้างดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะลอง test แบบ Aimlab ดูนะครับว่าเมาส์ตัวนี้สามารถตอบสนองผมได้มากน้อยแค่ไหนแบบ wireless test กันสดๆเลย มาลองดูกันไป อืม โอเคเลยนะครับ ผมไม่รู้สึกว่ามันหน่วงนะ มันก็ตอบสนองผมทันที่ผมต้องการนะ นี่คือเมาส์ wireless นะคุณผู้ชม ว้ายพลาดไปดอกหนึ่งยังมีขยับเมาส์เลยไปหน่อย ไม่ชินกับความไวเมาส์ อืม โอเค คือผมว่ามันตอบสนองไวอยู่นะ คือแบบว่าไม่รู้สึกเลยว่าแบบมันหน่วงอะดูดิ ผมขยับมือยังไงมันไปอย่างนั้นเลยโห เวอร์จัด โห ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเมาส์มันตอบสนองไม่ทัน คือแบบเล็งมาไปตรงนั้นขยับไม่มีพลาด อืม โอเคเลย เลยเลยเลย โอเค very good สรุปการรีวิวสำหรับเจ้าเมาส์ Signo ดับเบิลยู จี เก้าศูนย์สี่ Thunder ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเมาส์ที่ให้สเปคมาคุ้มค่าคุ้มราคากับค่าเงินที่เราเสียไปแน่นอน ตัวเมาส์ wireless มีแท่นชาร์จมาให้ในตัวด้วย แล้วก็สามารถที่จะตั้ง macro ได้ ในส่วนของ macro เนี่ยผมก็แอบเห็นว่าเฮ้ยมันมี macro ที่สามารถขยับเมาส์เลื่อนตำแหน่งซ้ายขวาเลื่อนตำแหน่งเมาส์ได้ในตัว macro ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับ ก็มาเจออยู่บนตัวเมาส์ที่ราคาแบบพันจิ๊ดจิ๊ดอ่ะเออ แล้วก็ในเรื่องของอายุการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าหายห่วงเลย หัวโนคลิกกัน ยี่สิบ ล้านคลิกยาวๆเลยครับ ในส่วนของการใช้งานจริงเท่าที่ลองก็ไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรใดๆ ในเรื่องของ delay ก็หายห่วงครับ สามารถนำไปใช้งานเล่นเกมแบบ gamer ที่จริงจังได้ในระดับหนึ่งเลย รวมๆก็ประมาณนี้ ส่วนใครที่กำลังมองหาเมาส์ gaming แบบ wireless สามารถตั้ง macro ได้สเปคการใช้งานจัดมาให้แบบคุ้มๆในราคาที่ไม่บานปลาย ตัวนี้ก็จัดว่าตอบโจทย์เลยครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ